เท่าที่เห็นก็คือมีความพยายามที่จะปรับนะ
อืม
หลายๆคนก็เริ่มที่จะเปิดใจมากขึ้น
อืม
ผมจำได้ว่าแรกๆที่ผมมาที่วิทยาลัยนานาชาติเนาะเพราะว่าผมอยู่ที่นั่น
อืม
หลายๆคนก็มองว่า อาจารย์เต้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเกิดคำถามทำไปเพื่ออะไรไม่เขินเหรอไม่อายเหรอ
อ่า
แต่สุดท้ายปัจจุบันเป็นไงครับเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนทำกันโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่ ฉะนั้น ผมว่าตัวอาจารย์นะตัวบุคลากรต้องเปิดใจ
อืม
นะครับต้องมี ความอยากจะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
skill ทักษะในการสื่อสาร
ใช่
ทักษะในการพูดหน้ากล้องก็สำคัญนะ
อ่า
คือ ผมเข้าใจแหละว่ามันยากตอนแรกๆที่ผมทำอ่ะผมก็เขินอารมณ์แบบว่าเอ๊ะเขินใครวะเขินทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็ ทำไปเหอะเนาะสุดท้ายมันคือส่วนหนึ่งของการสื่อสารในยุคปัจจุบันน่ะเราอยากจะพูดอะไรเราก็เป็นตัวของตัวเองไปแล้วก็ไปเผยแพร่ให้คนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าโอเค
มันเป็นการถ่ายทอดความรู้วิธีทางหนึ่งอ่ะผมว่า
อ่า